แม่มดน้อย 14 สิงหาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ DOD ผงาด DOD ผงาดฟอร์มแกร่ง โชว์ผลงานไตรมาส 2/2568 พลิกจากขาดทุนส่วนของบริษัทใหญ่ 171.19 ล้านบาท เปลี่ยนเป็นกำไรส่วนของบริษัทใหญ่ 9.58 ล้านบาท โตกระฉูด 105.60% เกิดจากปรับโครงสร้างกิจการ และลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ข่าวต่อไป Yes Lex ครึ่งปีแรกปีนี้ กำไร 118 ล้านบาทต่อปันผล 12 สตางค์ต่อหุ้น Yes Lex เปิดกำไรไตรมาส 2 ปีนี้ 53 ล้านบาท ครึ่งปีแรกปีนี้ มีกำไร 118 ล้านบาท จากปีก่อนมีกำไร 128 ล้านบาท พร้อมควักกำไรสะสม จ่ายเงินปันผลระหว่างกาล 12 สตางค์ต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย XD วันที่ 27 สิงหาคมนี้ จ่ายเงินปันผล 12 กันยายน 68 ข่าวต่อไปโปรอินไซด์เหนือชั้น โปรอินไซด์เหนือชั้น โชว์ผลงานครึ่งแรกปี 68 รายได้ 1,440 ล้านบาทพุ่ง 144% กำไรสุทธิ 152 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 245% จากการรับรู้รายได้งานโครงการภาครัฐ และรัฐวิสาหกิจ ต่อเนื่อง แม่ทัพหญิง เบญญาภา เฉลิมวัฒน์ ลั่นครึ่งปีหลังลุยประมูลงานเมกะโปรเจกต์ระดับ 1,000 ล้านบาทหนุน backlog ที่มีอยู่ 4,944 ล้านบาท มั่นใจผลักดันรายได้ปีนี้เติบโตแตะ 3,000 ล้านบาท ทำสถิติสูงสุดใหม่ต่อเนื่องตามเป้า โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com